ผมว่าอาวุธ จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด หรือว่าอะไรเนี่ยมันก็ ผมว่ามันล่อยหล่อนะครับใกล้หมดใช้คำว่าใกล้หมดดีกว่านะครับมันก็ต้องดู เดี๋ยวหมดแล้วมันก็จะร้องขอเองนะครับ มันก็จะร้องขอ ร้องขอให้เราหยุดนะครับเจรจาหยุดยิงตอนนี้มันยังกลัวเสียฟอร์มกลัวเสียคะแนนเสียงนะครับฮุนเซนฮุนมาเน็ตมันเลยไม่กล้าที่จะมาร้องขอประเทศไทยว่า ขอเจรจาหยุดยิงฮะไม่นั้นมันจะถูกมองว่าเป็นขี้แพ้ ยังวางฟอร์มอยู่นะครับยังวางฟอร์มอยู่นะครับ ของเรามีประสิทธิภาพมากนะครับกองทัพอากาศ กองทัพบกกองทัพเรือนะครับมีประสิทธิภาพสูงนะครับ มีประสิทธิภาพสูงมากนะครับในการทำลายเป้าหมายไม่มีชาวโลกเขาจะมาว่าเราได้เลยนะครับว่าเรามั่วนะครับ ไอ้ฮุนเซนมันได้เงินจากแก๊งสแกมเมอร์ นะครับจากบ่อนการพนันนะครับมันก็แอบซื้อเขาไว้นะครับสะสมเขาไว้นะครับเพราะแผนมันยาวอยู่แล้วฮุนเซนมันเป็น ทหารเก่าเป็นนักรบเก่ามันวางแผนยาวอยู่แล้วนะครับ แต่เชื่อว่า ผมเชื่อว่านะครับมันใกล้หมดแล้วครับมันใกล้หมดแล้วครับ ดูจากอะไรดูจากอัตราการยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เที่ยวก่อนมันล่อเราวันหนึ่งเนี่ยตก สามพัน สามพัน นัด ห้าพัน นัดเลยนะครับ เดี๋ยวนี้เหลือวันละไม่กี่นัดแล้วครับเหลือวันละไม่กี่นัดแล้วครับยิงเขาเรียกยิงประคองนะครับ ยิงประคองนะครับ เรียกว่ายิงประคองนะครับ มาเลเซียเงียบไปแล้วครับโดนนายกรัฐมนตรีนายกอนุทินต่อกลับไปนะครับ พูดภาษาชาวบ้านว่า คุณเป็นใคร คุณมาสั่งให้ผมหยุดยิง เวลาสี่ทุ่มนะครับ พอกระแสตีกลับคนในมาเลเซียก็ด่าคุณไอไอไอนายก อานวาอิบราฮิมนะครับชาวไทยก็ด่า มันรู้การข่าวมันมีครับผมเองก็ด่าว่าคุณมาเสือกอะไรเป็นแม่ประธานอาเซียนแทนที่จะไก่เกลี่ยให้เขาดีกันไอสัตว์มาวางแอควางอำนาจว่าคุณต้องหยุด คุณต้องหยุดนะครับตัวเองมึงก็จะเอาตัวไม่รอดแล้วไอ้อันวาเอ้ยนะครับอดีตนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียเขาก็ไปแจ้งความจับไอ้อันวาแล้ว ตัวเขาก็ติดคุกติดตารางมาก่อนนะ นะครับมันไม่ได้ดีเด่อะไรแล้วครับ ประธานเขาเวียนกันเป็นประธานนะครับประธานอาเซียนนะครับ อีกไม่ถึงเดือนคุณก็จะหมดวาระแล้วนะครับจะเป็นฟิลิปปินส์แล้วมั้งเป็นประธานแทนนะครับ ผมมองว่ามันงอมพระรามแย่แล้วนะครับ วันนี้เนี่ย ทูตจีนเนี่ยมานะครับทูตจีนเนี่ยมานะครับทูตจีนมาทูตจีนมาจะเข้ามาคุย ทูตสันติภาพของจีนจะเข้ามาคุยที่ไทยและ และกัมพูชานะครับอาจจะเป็นตัวกลางนะครับชิงตัดหน้าอเมริกานะครับเพราะประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาเสียหน้ามากนะครับ เขาอุตส่าห์มาด้วยตัวเขาเองนะครับ ที่ไปเจรจากันที่ ที่มาเลเซียครับ ในฐานะพี่ใหญ่ขอให้ไทยกับกัมพูชาเนี่ยหยุดยิงกันนะอย่าไปทำสงครามกันนะให้พูดให้คุยกันนะตกลงกันครับนะครับตกลงกันแต่ปรากฏมาเลไอไอไอกัมพูชามันไม่ทำตามนั้นเลย อเมริกาหลังจากทราบข้อเท็จจริงเขาก็ไม่รู้จะว่ายังไงครับเขาก็ไม่รู้จะว่าไงนะครับ ฟังความทั้งสองฝ่ายแล้วก็ต้องไปต่อว่ากัมพูชาว่าอ้าว นี่คุณไอ้ห่า คุณไปเล่นงานเขาก่อนนี่คุณไปเล่นงานประเทศไทยเขาก่อนนี่ เขาก็ต้องป้องกันตัวเขาต้องตอบโต้นะครับเขาต้องตอบโต้นะครับ เขาต้องป้องกันตัวเขาต้องตอบโต้เป็นเรื่องปกติครับ อเมริกาเลยพูดไม่ออกนะครับ พอทราบข้อเท็จจริงอเมริกาพูดไม่ออกครับประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยถึงไปประกาศในการหาเสียงเลยนะครับ ว่าไทยกับกัมพูชาจะต้องหยุดกันจะต้องหยุดยิงกันหยุดทำสงครามกันนะครับ แต่ว่าของเราเนี่ยก็ถือว่า นายกรัฐมนตรีเราก็ รู้ทันนะครับก็รู้ทันก็ชี้แจงไปแล้วผมต้องชื่นชมนะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเราเนี่ย เก่ง นะครับใช้คำว่าเก่งและมีความเชี่ยวชาญนะครับมีความเชี่ยวชาญ ในการที่จะต่อสู้ในเวทีโลกเวทีโลกนี่เรา เราพูดตรงๆเราแพ้เขมรเขานะ นะครับคนที่จะเห็นอกเห็นใจประเทศไทยเนี่ย น้อยนะครับ เขมรมัน เขาอ้างว่าเขาเป็นประเทศเล็กประเทศยากจน แบมือขอ แม้แต่จะกู้กับระเบิดก็ขอ สหประชาชาติขอ ยู เอ็น ขอสหประชาชาตินะครับ จะทำอะไรก็ขอเขานะครับขอเขา นะครับใช้ขอเขานะครับขอเงินบริจาคนะครับ รายได้เขามีนะครับรายได้จากสแกมเมอร์ รายได้จากบ่อนการพนันรายได้จากการค้าการขายฮุนเซนทุจริตเอาเข้าไว้ส่วนตัวหมด รวยเป็นหมื่นเป็นแสนล้านแล้วแต่ว่าที่มันหน้ามืด มันอาละวาดวุ่นวายอยู่ทุกวันนี้เพราะว่าเงินมัน มันไม่ได้เก็บเป็นเงินมัน มันให้ด้วยความงกด้วยความโลภของคนแก่แบบฮุนเซน มันก็เอาไปให้มือซ้ายมือขวามันลงทุนนะครับในคริปโตไปถูกสหรัฐอเมริกายึดไปตั้งห้าแสนกว่าล้านนะครับ ให้มือซ้าย นะฮะให้มือซ้าย มาลงทุนในประเทศไทยก็ถูกประเทศไทยยึดอีก นะครับแถมบ่อนการพนันก็เปิดไม่ได้นะครับ ไอ้ฐานบัญชาการเครื่องมือของแก๊งสแกมเมอร์ก็ถูก เอฟ สิบหก เอาไข่ไปให้กิน นะครับเอาไข่ไปให้กิน มันแทบจะ เอาหัวโขกกำแพงแล้วนะครับฮุนเซนนี่แทบจะเอาหัวโขกกำแพงแล้วครับมันไม่มีทางออกให้กับชีวิตมันแล้วครับ ตอนนี้นะ มันจะหาทางว่าจะลงยังไงให้สวยจะหาใครมาเป็นตัวกลางคุย โดยที่บอกว่ามันไม่ได้ยอมแพ้นะแต่เกรงใจผู้ใหญ่คืออเมริกาหรือจีนมาพูดมาคุยนะครับมันเกรงใจประเทศ มหาอำนาจ ถ้ามันขอเจรจาก่อนเท่ากับว่ามันยอมแพ้ไอ้ฮุนเซนฮุนมาเน็ต มันก็จะเสียคะแนนนิยม จากคะแนนนิยมมันไม่เหลือแล้วมันแทบจะเหลือศูนย์แล้วครับ นะครับ การทำสงครามเที่ยวที่แล้วห้าวันเนี่ย ทหารเขมรเฝ้ารากมะม่วงไปหลายพันนายนะครับได้รับความสูญเสียเยอะพอเที่ยวนี้เนี่ย ผมเองประเมินตัวเลขนะครับผมมากผมว่ามากกว่าเที่ยวที่แล้ว มากกว่าเที่ยวที่แล้ว มากกว่าเที่ยวที่แล้วครับ เพราะว่าเราโจมตีเป้าหมายได้แม่นยำมากนะครับและปะทะกันหนักหน่วง ถึงสิบเอ็ดวันแล้วนะครับผมมากผมว่ามากกว่านะครับ มากกว่าเที่ยวที่แล้ว นะครับ เราเองก็สูญเสีย นะครับนายทหาร นะครับเสียสูญเสียไปยี่สิบเอ็ดนายนะครับบาดเจ็บอีกเป็นร้อยนะครับประชาชนเราก็ มีสูญเสียถ้าเทียบอัตราสูญเสียแล้วผมว่าเขามากกว่าเราเป็น เป็นยี่สิบสามสิบเท่านะครับเป็นยี่สิบสามสิบเท่านะครับ เพียงแต่ของเขาเนี่ยคนที่สูญเสียคือทหาร ไม่ใช่พลเรือนแต่ของเรามีพลเรือน ต้องสูญเสียด้วย ถ้าพูดตรงๆไอ้ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เนี่ย มันยิงไม่แม่นมันมาร์กเป้าหมายไม่ได้ครับ มันพ่นมานี่ปุ๊บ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 มาเนี่ยนะครับระยะวิถีไกลแค่ไหนมันก็ใส่ได้แค่นั้นครับเขาเรียกปูพรมมั่ว ปูพรมมั่วนะครับปูพรมมั่วนะครับ ปูพรมมั่วนะครับแต่ของเรานี่แม่นเปรี้ยเลยนะครับแม่นเปรี้ยเลย นะครับ พระยี่สิบห้าพุทธศตวรรษใช่ไหมฮะยังมีให้เช่าบูชาอยู่ครับแต่ว่าประธานโทษนะท่านต้องสั่งไปที่เพจ บ้านฟ้า ไร่องุ่นนการดานะครับจะจะจะเหลือแต่รุ่นนี้นะครับจะเหลือแต่รุ่นนี้นะครับเหลือแต่รุ่นนี้รุ่นเดียวครับเนี่ยที่ผมติดติดมีดนะครับเหลือรุ่นนี้นะครับอันนี้ผมใช้มา ห้าสิบปีแล้วครับห้าสิบปีแล้วนะมันมีห่วงข้างบนครับผมเอาครีมตัดห่วงไปนะครับแล้วมาแปะกาวนะผมใช้พกใส่กระเป๋าไปอะไรไปอย่างเงี้ยนะครับนี่ใช้มาห้าสิบปีแล้วครับ ยังมีครับท่านสั่งได้เลยนะครับท่านสั่งได้เลยที่เพจไร่องุ่นนการดานะครับ ท่านโอนไปได้เลยครับท่านไม่ต้องกลัวเขาเบี้ยวครับโอนไปได้เลยแต่ว่าเวลาทักไปที่เพจนั้นเขาจะตอบกว่าจะตอบท่านก็ประมาณสักสอง สองทุ่มนะครับยี่สิบนาฬิกาไปแล้วนะครับปิดร้านปิดอะไรแล้วเด็กถึงจะมาตอบนะครับ ของแท้แน่นอนครับของแท้แน่นอนนะครับท่านสั่งได้ครับ เราไปยึดพนมเปญไม่ได้หรอกครับเราพูดได้พูดเอามันนะพูดได้นะครับ แต่ว่าถ้าถ้าเป็นผมเองเนี่ยจากใจจริงผมตัดสินใจนะ ผมบอมฮุนเซนครับต้องจัดการฮุนเซนนะครับ จัดการฮุนเซน จัดการฮุนเซน ถ้าไม่จัดการฮุนเซนก็ต้องมาคิดแผนสำรองว่าทำยังไงเราจะยึดตีแนวออกไปจากแนวชายแดนเราไปสักร้อยกิโลเมตรนะครับ เราตรึงเขาไว้ก่อน เวลามันมาตั้งจะลงจรวดมันจะได้ยิงไม่ถึงเรา นะครับเกาะกงเกาะกงก็ยึดครับเกาะกงก็ยึดนะครับเพื่อไม่ให้มันมาตั้งปืนใหญ่ไม่ตั้งจรวดมายิงใส่เรานะครับ มันก็ต้องเอาอย่างนั้นก่อนครับ ทั้งเสียมราชพระตะบองศรีโสพลเกาะกงนะครับ เราอ้างก็ได้นะครับจะอ้างว่ามันเป็นแผ่นดินไทยสมัยถูกฝรั่งเศสมาทำ สัญญาเอาเปรียบเรานะครับเราอ้างอย่างนั้นก่อนนะครับแต่คุยกันเจรจากันแล้วเราคืนแต่ต่อไปมันก็ต้องคุยว่าคุณต้องไม่มาตั้งอาวุธนะ ต้องไม่มาตั้งอาวุธไม่ตั้งปืนใหญ่ไม่ตั้งจรวดนะ ในเขต เสียมเรียบพระตะบองศรีโสพลหรือเกาะกง นะครับให้มีได้แค่ตำรวจตระเวนชายแดนในการที่จะลาดตระเวนตาม ตามกติกาของ ตามกติกาของนานาชาติที่เขาบังคับใช้ครับ นะครับจากแนวชายแดนของแต่ละประเทศก็ห้าม ห้ามมี ทหารประจำการโดยเฉพาะอาวุธหนักนะครับ เราถึงต้องหลบไปใช้ทหารพราน นะครับเป็นอาสาสมัครทหารพรานแล้วก็ใช้ตำรวจตระเวนชายแดนนะครับหลบคำว่าทหารออกไปนะครับนั่นเป็นหลักของสากลอยู่แล้วนะครับ ก็จำเป็นต้องทำนะครับ มันมันยังยาวครับมาเนี่ยนะถ้าผมมองแล้วสถานการณ์นะ ก็เห็นใจพี่น้องประชาชนที่อยู่ศูนย์อพยพนะ เขากั้นหายใจว่าเอ้ยเดี๋ยวสิบวันจบนะกลับบ้านได้มันยังไม่จบครับ ท่านอดทนไปครับนี่วันที่สิบเอ็ดครับอดทนไปอีกสักเก้าวันนะครับรวมเป็นยี่สิบวันนะครับ รวมเป็นสักยี่สิบวันนะครับทำใจ ยาวๆไปเลยนะครับ ทำใจยาวๆไปเลยนะครับ แล้วก็ ไอ้จรวดของจีนเนี่ยที่มองว่าอันตรายนะแต่ปรากฏว่ารถถังของประเทศไทยเนี่ย ทหารไทยเนี่ยช่างคิดช่างทำนะครับ โรงงานผลิตรถถังเขาไม่ได้ทำมาให้แล้วครับ เราจะเอาไม้ครับไม้ไม้เนื้ออ่อนนะครับไม้สดเนี่ยไปวางแปะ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 นะครับ วางแปะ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 นะครับแถมมีตะข่ายอย่างเหนียวเหนียวด้วยกันด้วยนะครับพอมันยิงจรวดจะทำลายรถถังใส่มาเนี่ยไอ้มี่มัน mark เป้าหมายแม่นนะครับไปเจอแหไปเจออวนเหนียวเหนียวเข้าฟึดเข้าไปก็จะไม่ทะลุครับหัวก็ไปทิ่มเอาไม้มันไม่เจอเหล็กแข็งนะฮะ มันก็หยุดอยู่ตรงนั้นโอ้เยี่ยมจริงๆนะครับทหารไทยนี่นะครับ ทำมาตั้งแต่สมัยที่ผมเห็นนะผมเห็นด้วยตานี่ก็คือตั้งแต่สมัยสงคราม ไอ้ไอ้เขาค้อ นะครับเขาค้อภูหินร่องกล้านะครับ เราดัดแปลงนะฮะทหารไทยดัดแปลงนะครับ ตอนนี้ไอ้ที่โดรนนี่เราก็ดัดแปลงนะครับเอาแห แหดักนกนะครับไปขึงนะครับไม้ไผ่ขึ้นสองอันสูงๆนะครับขึงรอบเบิมนะครับแทนที่จะต้องไปใช้ข้าวหลามลูกซอง ข้าวหลามลูกซองในการสกัดกั้นนะครับเออคนไทยนี่ก็ฉลาดนะครับเอาแหนะครับแล้วผูกไม้สองอันนะครับขึงเข้าไว้นะครับพอโดนมันจะบินมานะครับก็ติดแหหมดนะครับเออเล่นกับคนไทยสินะครับตอนนี้นะครับแหใช้ดีนะครับ แหใช้ดีนะครับแห อวนนะครับอวนนะครับอวนอย่างเหนียวเหนียวหน่อยนะครับมาเนี่ยนะครับ อวน ไม่ใช่แหครับเขาเรียกอวนฮะ ล้อมรอบเลยครับเอาไม้ไผ่ตัดไม้ไผ่ไป ผมว่าตอนนี้ทหารไทยเนี่ยแทบจะต้องการ อวนอวนเนี่ยครับไปล้อมนะครับตาข่ายหรืออวนอย่างเงี้ยนะครับเราหัวดัดแปลงนะครับ เท่าที่ผมทราบทหารไทยสูญเสีย ชีวิตไปแล้วยี่สิบหนึ่งนายนะครับยี่สิบหนึ่งนายนะครับ บาดเจ็บเป็นร้อยเลยครับ บาดเจ็บเป็นร้อยเลยนะครับ มันมันก็ลำบากนะ เอาแหอวนไปตั้งขึงเข้าไว้อย่างเงี้ยนะ แล้วเบิร์มมัน เบิร์มมันบังเกอร์เราทำเข้าไว้หลบต่ำๆเนี่ย แหมไปชี้เป้าให้ปืนใหญ่มันอีกนะไปชี้เป้าให้ปืนใหญ่มันนะครับ ไปชี้เป้าให้ปืนใหญ่มันอีกนะครับมันก็ลำบากนะครับซึ่งทหารที่อยู่หน้าแนวเนี่ยเขา เขามีความเก่ง นะครับเขามีความเก่งนะครับเขามีความเก่ง ผมเชื่อว่าทหารประสบการณ์ในการรบเนี่ย เก่งนะครับ แล้วมี บางท่าน ออกมา โกรธแค้นมากกับไอ้บริษัทน้ำมันที่ส่งไป <laughs> นะครับส่งส่งไป เขมร โดยเฉพาะทางเรือถ้าไปทางรถยนต์เนี่ย มันจะต้องอ้อมไปลาวก่อนนะครับลาวก่อน มันก็ผมมองว่าพ่อค้าน่ะ คนเป็นพ่อค้าเนี่ย มีใครสั่งซื้อ แม่งก็ขายครับ นะครับ มันก็ขายครับ เอาน้ำมันจากบริษัทอะไรก็ไม่รู้นะครับ ที่จริงผมรู้แล้วว่าเป็นบริษัทอะไรนะครับใครเป็นคนสั่งเอานำเข้านะครับ ไปทางเรือ โอ้ยขอบคุณสอนชนนะครับ สอนชนก็นำโดยกองทัพเรือศุลกากรตำรวจน้ำเนี่ยนะครับร่วมกันปิดอ่าวเลยครับปิดอ่าวเลยนะครับปิดน่านน้ำเขมรเลยครับเพราะนั้นเรือทุกลำเนี่ย เรือทุกลำเนี่ย เข้าไม่ได้เข้าน่านน้ำไม่ได้ มันนั้นขืนเข้ามาเดี๋ยวเจอปืนเรือจมนะ นะครับก็จะไม่กล้าเข้าครับ ตอนนี้แหล่งใหญ่เลยไปทางเรือ แหล่งใหญ่ไปทางเรือครับ เขมรนี่นะครับเรือบรรทุกน้ำมันเนี่ย มันไม่ใช่น้อยๆนะครับไปทีเรือใหญ่เนี่ยไปสามล้านลิตรนะครับ ผมไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้บรรทุกได้กี่ล้านลิตรนะครับ สมัยผมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สี่สิบหกเนี่ยนะครับ เวลาน้ำมันไปเขมรเนี่ยเรือใหญ่เนี่ย สามล้านลิตรนะครับสามล้านลิตรนะครับสามล้านลิตรมันใช้กัน ไอ้ที่รถยนต์เนี่ย มันต้องหัวจิตหัวใจก่อนเวลาทำสงครามกันเนี่ยนะครับผู้บริหารหรือผู้มีอำนาจเนี่ยต้องคิดก่อน ปกติลาวสั่งเท่าไหร่ ลาวสั่งใช้จริงๆสำหรับเหมืองแร่เขาหรืออุตสาหกรรมหรือใช้ในประเทศลาวเนี่ย เช่น เช่นยกตัวอย่าง เดือนละ เดือนละ ห้าสิบคันรถนะครับห้าสิบคันรถยกตัวอย่างนะครับ แล้วพอเราปิดด่าน ไม่ให้ ค้าขายกับเขมร สั่งเป็นร้อยหนึ่งเนี่ยโอ้โห เอาสมองคิดก็ต้องรู้แล้วครับว่ามันจะต้องเล็ดลอดไปที่เขมร ถ้าถามทางการประเทศลาว เขาก็ไม่บอกแล้วครับ เพราะรัฐบาลลาวไม่ได้สั่งแต่เอกชนลาวสั่ง เอกชนลาวสั่ง แล้ว ที่มีท่านผู้รู้ มาบอกว่า รถบรรทุกทุกคันเนี่ยติด จี พี เอส นะครับสามารถตรวจสอบได้เพราะโทท่านครับ เอาแค่ ขนส่งเราเนี่ยบังคับให้รถสิบล้อรถบัสทุกคันต้องติด จี พี เอส มันไม่ได้ผลแล้วครับ เดี๋ยวนี้ไอ้ตัวตัด จี พี เอส เนี่ย ตัวไม่กี่บาท ตัวไม่กี่ร้อย พอมันเปิดตัวตัด จี พี เอส ก็จับไม่ได้แล้ว นะครับ ไอ้คนควบคุมนะครับกระทรวงพลังงานหรือขนส่งบ้านเราจะไปควบคุมมันก็บอกผมผ่านจุดที่ไม่มีสัญญาณครับ หรือไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็ไปจอดที่เหมืองแร่ที่ประเทศลาว นะครับ แล้วมันจะถ่ายขึ้นรถคันอื่นก็ได้ถ้าไม่ถ่ายแม่งก็เอาตัวตัด จี พี เอส แล้วก็ขับต่อไปที่เขมรก็ได้ เราไม่ได้ว่าหรอกครับจะค้าขายกับเขมรแต่มันเอาไปใส่รถ แล้วขนจรวดมายิงใส่ประชาชนคนไทยเนี่ย ให้ท่านหยุดกระทำซะเถอะครับ นะครับเห็นแก่บ้านแก่เมืองนะครับมันยังไม่เลิกรบกันนะครับ นะครับ เห็นแก่บ้านแก่เมืองเถอะครับมันยังไม่เลิกรบกันนะ นะครับ ทางราชการไทยก็หลังจากที่มีคนมาเปิดเผยแล้วเนี่ยครับ ทางกองทัพก็สั่งปิดแน่นอนถาวรนะครับแต่ยังไม่ปิดไปลาวนะ นะครับ ราคามันดีอ่ะนะครับผมก็ว่าเขมรมันก็ต้องแอบไปซื้อที่ลาวแหละครับ รัฐบาลลาวเขาไม่ให้ความร่วมมือกับเขมรแล้วครับ แต่ว่าเอกชน นะครับเอกชนน่ะ มันได้กำไรดีอ่ะ มันก็ขายครับมันก็ขายครับ เราช่วยๆกันหลายๆทางครับมานะฮะหาทางแก้ไขดีกว่านะครับ เอ๊ะผมยังไม่ได้ดูเลยว่าเขาตัดไฟตัดเน็ตร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยังนะครับ นะครับผมผมยังไม่ได้ดูนะครับ ข้อข้อมูลผมยังไม่มีตรงนี้ถ้าพูดไปเดี๋ยวจะผิดนะครับ คือ โดยหลักแล้วประชาชน คนไทยกับพี่น้องชาวกัมพูชาเนี่ยไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งไม่ได้โกรธได้เคืองกันนะครับ นะครับ เรามีปัญหากับฮุนเซนอย่างเดียวนะ ผมยังไม่โกรธทหารเขมรเลยนะครับ ผมยังไม่โกรธทหารเขมรนะ เรานักรบ นะครับ คุณเป็นทหาร กัมพูชา เรานักรบผู้บังคับบัญชาสั่งก็ต้องมานะครับเป็นเรื่องเป็นเรื่องปกติครับ แต่คน ที่มันเถียรจิตเป็นโจรคนชั่วมันคือฮุนเซน มันหวังผลประโยชน์มันหวังจะขุดน้ำมันในอ่าวไทย นะครับ